คำว่าอยู่เหนือสมมุติ ไม่ใช่ว่า ไม่ปฏิบัติตามสมมุติบัญญัติของสังคม ทำหน้าที่ถูกต้องตามสมมุติบัญญัติ แต่ทำไปด้วยสติปัญญา โดยที่จิตใจไม่ต้องเข้าไปยึดถือ ให้มีความทุกข์ให้มีความเครียด อยู่เหนือสมมุติก็คือจิตใจ ไม่ยึดติดในสมมุติบัญญัตินั่นเอง จิตใจว่าง สุญญตา เรียกว่าปรมัตถ์ ซึ่งแปลว่าประโยชน์อย่างยิ่งหรือความหมายอันลึกซึ้ง ประโยชน์อย่างยิ่งก็คือใจไม่ทุกข์ ความหมายอันลึกซึ้ง สุญญตาละเอียดอ่อน ล้ำลึก ฉะนั้น การทำหน้าที่โดยสมมุติ ทำไปด้วยสติปัญญา เกี่ยวข้อง สิ่งต่างๆ ตามที่สังคมกำหนดบัญญัติขึ้นมา ถูกต้องเรียบร้อย แต่จิตใจ ไม่ขุ่นมัว ไม่เศร้าหมอง ที่ผู้รู้ท่านใช้คำว่า ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างนั่นเอง ทำหน้าที่การงานโดยสมมุติ ถูกต้องเรียบร้อย เพราะว่าหน้าที่แต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน แตกต่างกันไป แต่ทุกคนก็ทำไปด้วยสติปัญญา โดยที่จิตใจ ไม่ต้องเข้าไปยึดมั่นถือมั่นให้มีความทุกข์ นั่นแหละคือความหมายของคำว่า อยู่เหนือสมมุติไม่ติดสมมุติ